ข้าไหว้จ้ะ ตัวข้านี้มีนามว่านพมาศ ข้าเป็นธิดาของพราหมณ์ปุโรหิต ในสมัยพญาเลอไทย บิดาของข้ามีชื่อว่าพระศรีมโหสถ ส่วนมารดาของข้ามีชื่อว่าเรวดี ข้าเนี่ยนะ มีรูปสมบัติที่งดงาม มีความเฉลียวฉลาด เพราะข้าได้รับการอบรมจากบิดาของข้า ทั้งในด้านอักษรศาสตร์ พระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ รวมไปถึงงานช่างสตรี และในด้านของขับร้องดนตรีต่างๆ ข้าเนี่ยได้มีโอกาสเข้ารับราชการในพระราชวัง ก็ได้เป็นสนมเอกของพระร่วงเจ้า ในตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ข้าได้เขียนตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เพื่อเป็นแบบแผนปฏิบัติสำหรับนางสนมและนางกำนัลทั้งหลาย จึงได้รับสมญานามว่า กวีหญิงคนแรกของไทย เมื่อข้าได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังก็ได้ทำคุณงามความดีจนเป็นที่โปรดปรานแก่พระร่วงถึงสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ในพระราชพิธีจองเปรียงลอยพระประทีป ข้าเนี่ยได้ประดิษฐ์โคมลอยรูปดอกกระมุดหรือดอกบัว มีนกประดับประดาเกาะอยู่อย่างสวยงาม เป็นที่โปรดปรานของพระร่วงยิ่งนัก ครั้งที่สอง ในงานพิธีชุมนุมข้าราชการ ข้าก็ได้คิดประดิษฐ์พานหมากสองชั้น ประดับประดาด้วยดอกไม้ เพื่อที่จะรับแขกบ้านแขกเมือง พระร่วงเจ้าเห็นก็มีความโปรดปราน และตรัสให้ทุกครั้งที่มีการรับแขก ต้องมีการประดิษฐ์พานแบบที่ตัวข้าประดิษฐ์ทุกครั้งไป และเป็นที่มาของพานขันหมากในงานแต่งงานจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในครั้งที่สาม ตัวข้าก็ได้ประดิษฐ์พนมดอกไม้ เพื่อให้พระร่วงเจ้านำไปบูชาพระรัตนตรัย พระร่วงเจ้าก็โปรดปรานยิ่งนัก และได้ตรัสสั่งว่าต่อไปในพิธีเข้าพรรษา จะต้องมีการทำพนมดอกไม้เพื่อบูชาทุกครั้ง และนี่คือประวัติของข้านางนพมาศ ซึ่งเป็นสนมเอกของพระร่วงเจ้า และเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัว รวมทั้งเป็นต้นแบบของการประกวดนางนพมาศในงานลอยกระทงของทุกปี ข้าก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ เพื่อให้อยู่คู่กับลูกหลานของเราสืบไป ข้าไหว้จ้ะ